สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของโซน 14 แปลงพิเศษ ที่เราจะเปิดขายวันที่ 29 มกราคมนี้นะคะ เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปนะคะ โซนด้านหลังของตุ๊กนี้นะคะ คือโซนที่เราจะเปิดมีทั้งหมด 14 แปลงนะคะ รหัส SP1 ถึง SP14 นะคะ เนื้อที่เริ่มต้นอยู่ที่ 51 ตารางวาถึง 102 ตารางวา ราคาตารางวาละ 9,500 บาทถึง 9,900 บาทนะคะสำหรับโซนที่หันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ตารางวาละ 9,500 บาทนะคะ ส่วนแปลงที่หันหน้าไปทางทิศใต้นี้นะคะเนี่ยค่ะโซนนี้ตารางวาละ 9,900 บาทค่ะ ท่านใดสนใจที่ดินผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ 5,000 ถึง 10,000 บาทนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 นะคะ วันเสาร์ที่ 29 มกราคมนี้นะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 30,000 บาทนะคะ ผ่อนตรงเจ้าของนะคะ ผ่อนไม่เกิน 5 ปีนะคะ ท่านใดจะซื้อสดนะคะโฉนดก็พร้อมโอนนะคะ สนใจติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 นะคะ สนใจรีบติดต่อลงทะเบียนเลยค่ะ ภายในวันที่ 28 มกราคมนี้นะคะ จุดสังเกตนะคะ ทางเข้าจะอยู่ใกล้กับร้านบิทเทอร์สวีทนครนายกนะคะ อยู่ใกล้กับตลาดต้นไม้ไก่คู่ใกล้มสวองครักษ์นะคะ ใกล้ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ ใกล้วิทยาลัยเซนต์เทเรซานะคะ เนี่ยค่ะ ความเจริญรอบๆนะคะ ท่านใดต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม นัดชมที่ดินติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 นะคะ ที่ดินที่นี่ไม่ว่าแปลงเล็กแปลงใหญ่เรามีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะคะ สนใจรีบโทรเลยค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ